คุณจตุพรพรหมพันธ์ฟาดนางแบกหน้าโง่หลังจากที่รัฐบาลเพื่อไทยออกลายไม่ตรงปกสักเรื่องทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างตั้งแต่เงินดิจิตอลการปฏิรูปกองทัพรวมถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีสัญญาประชาคมว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนปิดท้ายด้วยการถูกยึดอำนาจแม้แต่การร่างรัฐธรรมนูญก็อาจจะกลายเป็นแค่ผักชีโรยหน้าให้พรรคและรัฐบาลไม่โดนดูถูกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างที่เคยชูธงมาตลอด
ประเด็นต่อมาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีมติร่วมว่าทำประชามติกันสามครั้ง
อืม
แต่ผมชักจะเชื่อขนมกินได้ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ออกแบบให้แก้ <laughs> เขาออกแบบให้ฉีกอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็รวมกระทั่งว่า วันนี้กำหนดวันสมัครสว
อืม
สิบสามพฤษภาประกาศผลสองกรกฎาคม มีใครกล้าเล่นกันว่าสวชุดนี้จะได้ทำงานหรือเปล่า
อืม
เพราะทุกอย่างหลากหลายอย่างนั้นเนี่ยนะครับ มันมันผิดปกติกันมาทั้งหมดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็ ไม่ได้เห็นถึงความตั้งใจและความพยายามอย่างแท้จริง เพราะเนี่ยครับการทำประชามติสามรอบนี้ประเทศนี้บ้าที่สุดแล้ว
ใช่
นะครับสูญเสียเงินเนี่ยงบประมาณยกเว้นถ้าไปแฝงไว้ ในการเลือกตั้งในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเนี่ย ไอ้อันนั้นเนี่ยถ้าวางล็อกวางล็อกแต่เชื่อผมก็ไม่วางล็อกกันแบบนี้
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณที่สูญเปล่า และท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเดินการเมืองกันแบบนี้เนี่ย ไม่ได้แก้หรอกเรื่องรัฐธรรมนูญ เพราะ แรงบันดาลใจหมดแล้วก็ตัวเองได้เป็นรัฐบาลเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
อืมอืม ใช่
ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญตามปกติจะได้จะตั้งรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นมันสมประโยชน์แต่ว่ามันต้องมีอะไรที่
อืม
นะครับมีอะไรที่ดูเหมือนว่ามาชดเชยมาเยียวยากับคำว่าตระบัดสัตย์เหมือนกับดิจิตอลวอลเล็ต
ให้ดูเป็นประชาธิปไตย
ให้ให้ดูเป็นประชาธิปไตย ประชา <laughs> ก็หลอกกันนั่นเอง
เออ
คือเราอยู่ในระบอบที่นี่ครับ ที่ว่าเลวน้อยที่ระบอบประชาธิปไตยบอกว่าเป็นการปกครองระบอบการปกครองที่เลวน้อยที่สุด
เออ
แต่ทำไปทำมาชักจะเลวมากขึ้นทุกวันทุกวัน
เออใช่
แต่มันก็มันก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่มันเป็นแก่นจริงๆไง
คือวันนี้มันมันมัน คือถ้าตัดเรื่อง ถ้าประชาธิปไตยตัดเรื่องนิติธรรมตัดเรื่องความยุติธรรมเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วนะ
คือหมายความว่า
เออ
คือ คือคือการใช้ยาคำว่าประชาธิปไตย
เออ
และก็ไปละเลง
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดก็ สิ้นสุดอีกแล้ว
ใช่
ก็โดนแอนแอนอีกแล้ว และก็พยายามวอนเหลือเกิน นะครับวันนี้ผมก็ดูข่าวว่าเอาตั้งคณะกรรมการที่ของกระทรวงกลาโหมขึ้นมาที่จะที่จะเสนอกฎหมาย
อืม
นะครับตอนแรกตอนแรกก็พูดอีกอย่างกันไปแล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามนั้น มันไม่มีทางจะเกิดขึ้นจริงต่อให้เขียนไว้ยังไงคือความจริงเนี่ยนะครับเรื่องการรัฐประหารก็เขียนไว้ในหนึ่งหนึ่งสามอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่ารัฐประหารบ้านเราที่ทั่วโลกเขาไม่ซีเรียสเนี่ยเพราะเขามองว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยนะ
อ่ะเพราะว่า
<laughs> ไม่ซีเรียสกัน
ก็อยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียว ก็ยึดอำนาจก็ทำท่าขึงขังหน่อย
เออ
นะครับเอามายืนตามสี่แยกหน่อยมุมต่างๆหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเดิม
เออใช่
คือคือสภาพเนี่ยคือของไทยเนี่ยเผด็จการมันก็ไม่จริง
ใช่
ประชาธิปไตยก็ไม่จริงเราไม่รู้เราอยู่ระบอบไหนเนี่ยไปไปมาๆเนี่ย
เออ เออ
แต่ว่าเพื่อจะบอกกับบรรดาคนที่มีหน้าที่ว่า ไอ้ที่เดินเดินกันอย่างทายท้าเนี่ยมันสร้างเรื่องทั้งนั้นนะ
อืม
ไม่ว่ากรณีเนี่ยนะครับเรื่องชั้นสิบสี่เรียงลงมาเนี่ย นะครับข้อเท็จจริงก็จะไปมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องการปฏิบัติตัวของนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับการคุกเข่าซึ่งถ้าคุกเข่าแล้วไม่เปิดมานี่ก็ไม่มีใครเห็นอ่ะ
ต้องโชว์ด้วยโชว์
เขาต้องการอะไรกันไม่รู้
และนั่งรถประจำตำแหน่งสองรอบ
เออ
ทั้งที่ตัวเองก็คนมีรถอ่ะ
อืม
มันไม่สมเหตุไม่สมผล แม้กระทั่งการแสดงออกอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเราดูปรากฏการณ์ณขณะนี้เนี่ย เรื่องการปรับคอรอมอเสียงเริ่มแผ่วเบาก็ทุกขณะนะ
เพราะเพราะว่าตอนนี้มีเสียงข่มขู่มากขึ้นนะ
อ่า
ว่าว่าถ้าปรับออกเมื่อไหร่จะแฉให้หมดเลยเนี่ย <laughs> เลยนิ่งๆกันเป็นแถว
คือหมายความเหมือนมวยช็อตๆอยู่นะ
เออ
เพราะว่าเนี่ยนะครับเพราะว่า ก็คงจะต้องรู้ปลายทางเหมือนกัน
อืม
ว่าตัวเองไปไปดิวอะไรกับเขามา แม้ว่าคู่ดิวเนี่ยนะครับจะอยู่ในสภาพใดๆก็ตามแต่ว่าการให้ข่าวกันในลักษณะเบื้องต้นตั้งแต่เรื่องพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ย มีแบ็คแข็งแรงมากแข็งแกร่ง
อืม
เบ็ดเสร็จเรียบร้อยสยบราบคาบแล้ว แต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองจะได้เห็นอะไรอีกหลากหลายเรื่องราว นะครับความเป็นจริงนั้น ในช่วงระหว่างนี้ก็มีเรื่องซ่อนเงื่อนกันอะไรกันเต็มกันไปหมดนะแต่ว่า ผมว่าดูเนี่ยนะครับดูนานๆว่า คือสถานการณ์เนี่ยนะครับคือก้าวไกลเนี่ยอย่างไรจะโดนยุบก่อนวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภา
เออใช่
นะครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยอย่างไรก็ดูสองแบบนะ
อืม
สมมุติว่าสั่งไม่ฟ้อง แน่นอนที่สุดในแบบหนึ่งก็คือหมายความว่าชนะแหละ อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับในการสั่งไม่ฟ้อง ก็เตรียมแอนแอนเหมือนกัน
ใช่
เพื่อเห็นถึงความความไม่เห็นว่ามันมันมากไป
อืม
นะครับอย่าคิดว่าพอสั่งไม่ฟ้องแล้วชนะนะ สองกรณีสั่งฟ้องอ่ะ ไอ้นี่ก็หักกันเลย และเนี่ยนะครับจะไม่ให้ประกันตัวในคราวแรก
อืม
นะครับจนกว่าบัตรจะไปการปฏิบัติไปตามเดียว
ใช่
เพราะเขาไม่ต้องรีบลงมือเศรษฐา เพราะเศรษฐาเนี่ยนะครับความจำเป็นน้อยกว่า
อืม
เพราะโดยข้อเท็จจริงถ้าเอาเรื่องเศรษฐาแค่เรื่องรถจบแล้ว เอาฎีกาไหนมาเทียบก็ก็จบ
จบเออ
นะครับเอาคำพิพากษาเอาการเนี่ยนะครับวินิจฉัยในกรณีการใช้รถมาเทียบเคียงเนี่ยยังงงกันทั้งนั้นแหละ นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับว่า เราต้องดูอาการว่าหลังจากนี้อะไรแต่ว่าแม้กระทั่งประเด็นที่โจ๊กออกมาเปิดเผยตามลำดับเนี่ยนะ
อืม
ที่ที่ได้แน่นอนคือความเสื่อมนะ
ใช่
เห็นไหมมันก็จะเสื่อมเรื่อยๆนี่นี่วันวันจะออกอีกแล้วนะ
ครับ
คือหมายความว่ากดจนกระทั่งว่าก็ถึงไหนพอมวยแลกหมัดนี่มันง่ายแล้ว
อืม
นะครับมวยที่ไร้ตัวตนเพราะเอาไม่ยอมก็แลกไป
อืม
หวดไปเพราะอยู่ในท่ามกลางดงอำนาจกับข้อมูลเต็มกันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
นะครับ เราก็จะได้แลเห็นเรื่องนี้กันแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่จะพินาศเฉพาะสตชนะ
อืม
แต่ว่าทุกกระบวนการใช่ไหมปปชก็เซละ
เอาวันนี้มาลามมาปปชแล้ว
อ่าปปชก็เซนะ
เออ
และรวมกระทั่งคนที่เกี่ยวข้องในเชิงอำนาจต่างๆเพื่อเห็นว่าบ้านเมืองนี้มันมีปัญหาหมด
อืม
เรื่องอภิสิทธิชนนี่ก็เป็นปัญหากระบวนการยุติธรรมย่อยยับ
เออ
พอเรื่ององค์กรอิสระก็พัง บ้านเมืองหาหลักนิติรัฐนิติธรรมไม่เจอ นะครับพอเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตก็เห็นอยู่แล้วว่าใครได้ประโยชน์
ใช่ใช่
บ้านเมืองเกิดความเสียหาย
อืม
เห็นไหมแต่ละช่องทางเนี่ยฉกรรจ์ฉกรรจ์ทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครคิดว่า กำลังคิดว่ากำลังมีอำนาจเหนือทุกอย่าง เชื่อผมเถอะครับว่า เดี๋ยวสายป่านก็ขาด
อืม
มันเหมือนกับดูเสมือนหนึ่งว่าเวลานี้อำนาจจะเบ็ดเสร็จความจริงตัวเองต้องรู้ว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จจริงหรือเปล่า การยิ่งคำรามมากเท่าไหร่ ทำแสดงความแข็งแรงมากเท่าไหร่ ผมว่าใจจริงๆเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะไอ้ความเหิมเกริมอะไรต่างๆนั้นเนี่ย มันทำพา นำพาสู่ความพินาศย่อยยับไม่รู้สักกี่ครั้ง
อืม
และอย่าได้อธิบายว่าเป็นประชาธิปไตย อย่าอธิบายเนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆให้บัตรสีบัตรเถลิง บรรดากองเชียร์เนี่ยนะครับสารพัดกองเชียร์ก็เชียร์กันไป ตราบใดที่ยังมีความโง่ดักดานกันอยู่เนี่ยที่ต้องพูดกันอย่างนี้ คือเชียร์กันแบบหน้าโง่ทั้งหลาย
อืม
ขาดสติ ทั้งที่เวลาต่อสู้ก็พูดกันอีกอย่าง นะครับเวลากระบัดสัตว์นะครับก็ลืมที่ตัวเองไปต่อสู้ก็ไปอธิบายได้อีกอย่าง
เออ
นะครับอย่างหน้าไม่อาย แต่ว่านี่นะครับผมว่าหนึ่งเงินดิจิตอลเนี่ยอย่าคิดว่ามันสำเร็จนะ
อืม
แต่เป็นสาเหตุได้แล้ว เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับไอ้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 ประชามติสามครั้งเนี่ยมันจะไม่สุดท้ายจะไม่ได้สักครั้ง อาจจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันอีกรอบ
ใช่ใช่
โดยไม่ต้องทำประชามติ
ทำประชามติรอบเดียว
รอบเดียวฉีกฉีก
<laughs>
Music.